เดี๋ยวสัมภาษณ์ลงยูทูบ โอ้โห มวยเจ้าบ้านวันนี้กองเชียร์นี่เยอะครับกองเชียร์หมู่แปดบ้านนาเรือนี่เยอะเลย
วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น้องกระจิกยังไม่ได้กินนะครับ
100%ครับ
เดียว
ซ้อมมาดีไหมครับ ดีครับซ้อมดีมากครับ วันนี้จะชกเต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่มากครับ
เต็มที่ไหม นะครับ
เต็มที่มากครับ
โอ้โห
นักมวยที่ลงครับ ครับผม นักมวยคู่ต่อไปครับ ลูกเพชรศิษย์สารวัตรเพิ่มจากแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสครับเชิญครับ ฝั่งแดง ลูกเพชร ศิษย์สารวัตรเพิ่ม นักมวยมุมน้ำเงินครับจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใส เชิญครับท่าน ทองคำเฉลิมลำครับ
ครับท่านทองคำเฉลิมรำท่านสจเขตหนึ่งกับเชิญครับให้เกียรติมอบมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับมวยคู่สำคัญด้วยครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านสจทองคำเฉลิมรำ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านสจครับคู่ที่เปิดน้องดาวกับเกียรติศรีครับ
ปรบมือด้วยครับ ปรบมือแก่ท่านของเราครับวันนี้ขอบคุณท่าน ที่ได้นำมวยมาท่านมาไกลเลยครับจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ถือว่ามาเจอมวยเจ้าบ้านแต่มวยเจ้าถิ่น
13,000 บาทครับแดงก็เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับทีมงานสารวัตรเพิ่มนักมวยจากน้ำพองครับคู่ต่อไปครับคู่มวยหญิงอาจารย์ทีมงานน้องนันแก้มที่ 12,000 บาท
ครับ
ทีมงานเพชรพิมลครับร่วมส่งเข้ามาครับ 12,000 บาทครับคู่ต่อไปเชิญนักมวยทั้งคู่ครับทีมงานน้องนันกับเพชรพิมลครับเชิญครับ
น้องนันมีแล้ว12,000 บาทให้เพชรพิมลนะกับพระมหาพิชิตพิสุทโธ จากบ้านหัวตะพานพิรามเก็บมาที่ 12,000 บาทด้วยนะครับ
ครับผม
น้องนันมาแล้ว น้องนันลูกบุตรกันทีมงานชิงชัยต่อติ๊กยิมมาแล้ว12,000 บาท ขอให้เพชรพิมลศิษย์อาจารย์พิชิตเก็บมาที่ 12,000 บาทด้วยครับ
ครับผม
ก่อนที่วันนี้จะเปิด
คู่นี้
คู่ของน้องดาวเกรดสี่เตรียมรางวัลพิเศษไว้เลยนะครับ
ครับ คู่นี้ว่ากันให้แล้วครับทุนการศึกษาที่ 13,000 บาทครับแดงก็เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับลูกเพชร แต่ ลอยกว่าครับน้ำเงินนี่ เจ้า แบงค์ชาติมวยหนาครับตัวนี้มาจากเพชรบางกุดน้ำใสครับทีมงานตัวแทนพิเศษ จากเพชรบางกุดน้ำใส
คู่หน้า ครับสำหรับคู่หน้านี่ก็ไปปรับอยู่ที่ 24,000 บาทครับ
โอ้
มวยหญิง
วันนี้ครับมวยหญิง 24,000 บาทครับคู่ต่อไป
ท่านละ 12,000 ครับ
ครับผม
เป็นทุนการศึกษาครับวันนี้เราไม่มีเดิมพันนะครับ
ครับ ครับผม
เราไม่มีการเล่นเดิมพัน
ผู้ประกาศบนเวทีครับอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับจากโรงเรียนวังข่าครับทีมงานของนายกสมาคมมวยจังหวัดสุรินทร์ครับอาจารย์
ใช่ ครับอาจารย์จุน กิติศักดิ์ศรีแก้ว
มวยซ้ายกับมวยขวาครับเจ้าลูกเพชรมวยซ้ายครับ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับผู้มาเยือนก็ทีมงานแบงค์ชาติครับ วันนี้ลูกเพชรได้ลอย น้ำเงินได้หนา คู่ต่อไปครับเชิญครับชมครับน้องนันกับเพชรมนครับลงตัว 24,000 ครับคู่ต่อไป ลงตัวครับ แล้วก็ไปเป็นคู่พิธีเปิดครับมงดาวกับเกสีต่อจากคู่น้องนันกับเพชรวิมลครับ แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับคู่ต่อไปน้องนันกับเพชรวิมลครับคู่มวยหญิงครับลงตัวที่ 24,000 บาท แล้วก็ไปดูคู่พิธีเปิดครับมงดาวเพชรจอบาซ่ากับเกสีเพชรบางกุดน้ำใสครับมีทุนการศึกษาก็แจ้งที่รับตัวอย่างครับ
ครับแน่นอนท่านผู้ใหญ่สุรชัยและวีรพันธ์นะครับคุณครับเพิ่มแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการของหมู่บ้านนาเรือด้วยครับ
แล้วก็
ที่ได้จัดมวยในค่ำคืนนี้ นะ ซึ่งก็เป็นวันสำคัญด้วยครับวันนี้เป็นวันสำคัญมากๆครับในค่ำคืนนี้ เราไม่มีการเล่นการพนันนะครับต้อนรับหนังบุรีรัมย์ครับหนังบุรีรัมย์ ทีมงานมงดาวเปิดนมเลยครับเปิดนมรอ มวยหญิงก็จะเป็นคู่ที่เปิดนะครับ
มาดูคู่นี้ครับยกที่สองอาจารย์ 13,000 บาท
ครับผม
แดงลูกเพชรน้ำเงินก็เจ้าแบงค์ชาติ
มวยคู่นี้ก็น่าจะต่อยกัน5 ยกนะครับ
ครับ5 ยกครับ
ยกละ2 นาที เป็นมวยเจ้าบ้าน เชิญออกมากับโรม แล้วก็มวยจากนะคุณน้ำใส น้องทองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม ออก สับไปครับวันนี้ไม่จะลงกันครับวงใน ดูกันวงใน อาจจะซ้ายครับลูกเพชรอาจจะซ้ายลูกเพชร ลูกเพชร ซ้ายโต้ สูงสูงสูง
สูงครับ ระวังให้สูงนะครับ ระวังห้องเครื่องด้วย
คู่ต่อไปลงตัวเรียบร้อยครับอาจารย์ 24,000 บาท
โอ้โหสุดยอดมากครับ
มวยหญิง แล้วก็จะไปดูคู่พิธีเปิดครับของดาวต้นกอพาซ่ากับเกซีเทศบาลกุดน้ำใส ไปดูน้องไปดูปีชัยกับเกศใหญ่ แล้วก็ไปดูครับ น้องแชมป์กับน้องเฟิร์นเตรียมตัวไว้เลย มาดูยกสองครับ ซ้ายกับขวาครับมวยคู่นี้ ซ้ายก็ได้สูงตลอดได้เรื่องออกแข้งซ้ายแข้งข้ามไปไงเป็นมนหาครับมีเกียร์ถอย ซ้ายยกมือ แข้งขวาแข้งซ้ายโต้ มาดูคู่นี้ผู้หญิงซ้ายกับลูกเพชรคู่นี้ว่ากัน5ยกครับ ถือว่าเป็นเรื่องแรกภาคอีสานครับดูกันทั้งคู่ ค่ายใหญ่ค่ายรองทั้งคู่กับทีมงานสารวัตรเพิ่ม จากน้องโชคตุกันครบยกที่2ครับ คู่ต่อไปพร้อมแล้วครับบนเวทีลอยครับน้องนางลูกภูตันกับเพชรมนมนสิทธิ์อภิชิตครับ ลงตัวคู่นี้ที่ 24,000 ครับคู่ต่อไป และก็เป็นคู่พิธีเปิดครับน้องดาวต้นกอปาซ่ากับเกซี เทศบาลกุดน้ำใส มีชัย
เราไปดูครับรายการที่วัดสกลนะครับ
ครับผม
มวยตะเกียงชมบุรีจากนั้นมีกวนอูศิษย์จันดีพบเหล็กกล้าเอาคุณพักดี สิงห์จำปานุนีเจอกับเพชรหนุมาน ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเพชรสมุทรดำเจอเพชรเมืองไผ่สองดอกชายมีมนุษย์หินพันหนังดีพบภูผาเอาคุณพักดีมีโชคโกจากเพชรโกชัยศิษย์มังกรกับฟ้าสิทธิ์ลูกมณีแล้วก็มีกองทุนแล้วก็มีหนึ่งคู่ที่ขึ้นกับเพชรโพทองสิงห์กับที่สิงห์ศิษย์เกียรติ วันที่9ครับที่วัดโย ครับ
ขอบคุณคุณวีรพันธ์สิงห์สารเพิ่มครับ ช่วยค่ามวยมาจากเทศบาลกุดน้ำใสครับ 5,000 บาท ท่านวีรพันธ์สิงห์สารเพิ่มครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่วยค่ามวยมา 5,000 บาท แล้วก็มาต่อยของ MW ครับอาจารย์ครับ ยกที่3ครับ 13,000 มวย5ยกครับอาจารย์ครับ
สี่ก็มีครับสี่มวยห้ายกครับ
มวย 5ยกครับปู่ครับ
มวยห้ายกไม่ใช่มวยสามยก
เอา เรโยสารมา แดงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นลูกเพชรสิงห์สารเพิ่มน้ำเงิน แบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใส ทีมอะไร ลงมาที่ขวาเพชรขวา เอาครับเพชร ยังครับยังอยู่ยกที่สามอาพิยังอยู่ครับน้ำเงินแดงดีโอเอน้ำเงินลงกันสุด ซ้ายกับขวาใครออกก่อนใคร ไปชิงกันเข้ามาครับ ยกที่สามยกที่สามครับพี่น้อง ไปในมันครับต่างศึกต่างสาย คู่ต่อไปครับ214ครับพร้อมแล้วบนเวที แล้วก็ตามด้วยมงยาวกับเกิดขอบคุณคุณวีรพันธ์ศิษย์สวัสดิ์เพิ่มครับมอบค่าตัวนักมวยมาจาก หาทองเหมือนกันครับ มอบค่ามวยมา
เราก็มีผู้สนับสนุนอีกมากมายหลายหลายท่านนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สะดวก พี่น้องจากบ้านเกน้อยโรงเรียนตื่นสุรินทร์ ขอบคุณว่าที่ร้อยตรีรุ่งสมศักดิ์จริงๆครับมาช่วยดูแลเรื่องของเงิน ทุนการศึกษา สวัสดิ์สายวันนี้ที่กองสนาม
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ผู้กองครับ
รวมไปเจอกับอาจารย์ครับ
วันนี้มาช่วยกันสองชายวันนี้ครับ เราก็ทำหน้าที่
คู่นี้แจ้งมาแล้วกับท่านอบต.สังวรครับมอบกางเกงคนละตัวครับ
สุดยอดเลย
จากทั้งโลกเลยครับ ยกที่สี่ครับ1-2 1-2
สุดยอดนะครับเป็นการ มวยช่วงมวยปั้ม ครับ อยู่สนับสนุนคุณมวยมาหมดครับ
ต่างศึกต่างสาย
เป็นภาษาอีสานนะฮะอีสานตอนกลาง อีสานตอนหน้า
ยังอยู่ออกข้างครับเจ้าไปสั่งดูที่ดูเพชรสาว เอา เอกโลกสารพาครับ ไอ้ต้นไผ่ครับคู่นี้มอบกางเกงคนละหนึ่งตัว ขอบคุณท่านโล่ประภัยครับมอบกางเกงมาให้ต้นตัววันนี้มอบให้คู่ดูเดือด คู่นี้ครับ ท่านสจทองคำครับเป็นผู้มอบรางวัลนักมวยและกางเกงคนละหนึ่งตัวครับ ยกที่สี่ 12,000 บาท ซ้ายครับ ขวา ใครจะเป็นใคร หมดยกที่สี่ครับพี่น้องครับ นี่ ไถเป็นไถ คู่ต่อไปครับพร้อมนะครับน้องครับจากเจ้าเพชรนิมนต์ครับมวยหญิงครับรวมตัวคู่หญิง 24,000 บาทครับคู่ต่อไป แล้วก็ดูครับคู่พิธีเปิดโค้งดาวรถไฟพาเศร้ากับเกรดสี่ เทศบาลกุดน้ำใสครับ เจอทางด้านทีมงานจากหนองบัวภูตันครับ ทีมงานสารเพิ่มน้ำเงินก็ทีมงานเทศบาลกุดน้ำใส จากน้ำพองขอนแก่นครับทีมงานของ เจ้าแบงค์ชาติ ยกที่ห้าครับพี่เลี้ยงลงครับหมดเวลาครับพี่เลี้ยงครับ เชิญครับ ยกสุดท้ายยาวสุดทงครับ เรียนเชิญได้ครับท่านสจคำเสริมนะครับสจเขต1อำเภอกาบเชิงครับมอบรางวัลนักมวยและ กางเกงคนละหนึ่งตัวครับ ขอบคุณทีมงานช่างโง่ไทยครับวันนี้สนับสนุนมากับทีมมวยครับ พร้อมกับเป้าพร้อมกับทีครับ พร้อมเป้าพร้อมนวมกระสอบทรายครับขอบคุณช่างโง่ไทยครับทีมงานของพ่อ
ทีมงานนักมวยครับยังไม่ สิ้นสุดนะครับก็เดี๋ยวยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาส เราจะนำมาแรง ในการสั่งใจ วันนี้ วันศุกร์ก็นะครับ วันเลย วันนี้ก็เรียนเชิญท่าน หัวหน้าอเนกครับ ไทโพ ท่านหัวหน้าสจสิทธิ์สุรินทร์ให้เกียรติมอบมาลัยครับ ท่าน ท่านหัวหน้าสจสุรินทร์ให้เกียรติมอบมาลัยครับให้กับมวยหญิง แล้วก็ มวยอีกคู่ โต นะครับของงานวันนี้ มวยค่ำคืนนี้ก็ เต้นอย่างเดียวครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจกรรมการบอกว่าขอเป็นหนึ่ง ต่างคนไม่ เสนานันท์ ทีมทองจากเพชรบุรี ใครจะเพชรพินใครจะเพชรบูรณ์ครับเดี๋ยวดูกัน ต่อไปอดิศักดิ์ศรีแก้วและใบแดงจากชูชีพบุรีรัมย์ใบที่สองครับดาวเพิ่มพูน ใบที่สามที่
ลองดูครับแผนก็เป็นแผน
ชูชีพใสครับไปไหนเอ่ย เสมอกันนะเสมอกันเสมอกัน
เอาครับ เอาเสมอกัน
ไม่มีใครแพ้ครับ
เอาเรียนเชิญครับท่านสจทองคำสมุนนันท์ครับมอบรางวัลนักมวย